สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเติมเพชรร้าน Sleep Shop นั่นเองนะครับ เติมเพชร All Star Tower Defense นะครับ ร้านนี้นะครับก็มี rate อยู่ที่ แปดจุดห้า นั่นเองนะครับผม rate โคตรสูงเลยนะ เออ แล้วก็มีเอ่อเติม ไอ ดี บวกพาร์นะครับ rate เจ็ดจุดสอง ถึง rate แปด นั่นเองนะ โอเค แล้ว map ต่างๆเนี่ยพวกกดผลกด game pass นะครับก็ rate แปดจุดห้านี่นะครับสำหรับร้านนี้นะอ่าถ้าใครอยากมาเติมนะครับก็ลองเติมดูได้นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนเติมนะครับ วันนี้จะมาซื้อเอ่อ Robux นะไม่ไม่ใช่สิเพชรนะครับอ่าเท่าไหร่วะเพชรเอ่อแปดร้อยยี่สิบห้าเม็ดนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราทักไปนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เราเคยซื้อเขาแล้วเนาะโอเคจึ๊บโอ้เด้งมาไวมาก อันนี้น่าจะเป็น bot ตอบบอทตอบนะครับผมอ่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะถาม rate เขานะครับ จะซื้อเพชร All Star ครับอ่ะทักเข้าไปนะครับ ก็รอเขาแจ้ง rate นะ เอออ่ะอันนี้ก็ทางร้านได้ทักมาแล้วเนาะเออเขาบอกเขาจะซื้อราคาไหน นี่ครับวิธีการสั่งซื้ออ่ะโอเค อ๋อ นี่เขาก็จะมี rate บอกนะครับผมก็จะมี เก้า บาท ห้าสิบ เม็ดนะครับ ยี่สิบเก้า บาท หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ สี่สิบแปด บาท สามเจ็ดห้า นะครับ และ เก้าสิบแปด บาท แปดร้อยยี่สิบห้า นะ เออ ก็ไม่ถึงร้อยนะ ได้ แปดร้อย เม็ดเลยนะครับ ซึ่งถูกมากๆเลยนะ เออ อ่า เดี๋ยวเขาก็จะบอกนี่ครับวิธีการสั่งซื้อเขาก็จะเขียนบอกเนาะ หลังจากการโอนเสร็จแล้วนะครับให้ add เพื่อนมา อ่ะ add เพื่อนในเกมมา หากใครที่เล่นในคอมก็สามารถเข้าลิงก์ได้เลย อ่ะ โอเค ถ้าใครเล่นบนมือถือก็ add เพื่อนไปนะครับ แต่ถ้าคนไหนเล่นบนคอมก็เข้ามาเลยนะ เออ เล่นในไหนครับ คอมหรือมือถือ อ่ะ เราก็ตอบไปนะครับ คอมครับ โอเค อ่ะ โอเค เดี๋ยวโอนไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปโอนเงินให้เขาก่อนนะครับผมก็เบอร์นะครับ เขาก็จะเขียนบอกไว้อยู่แล้ว นี่เบอร์นี้เนาะ โอเค เดี๋ยวไปโอนแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็โอนเงินให้เขาแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ส่วนรูปสลิปนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะว่าหน้าตาเป็นไงนะครับผม อ่ะ เพราะว่าจะได้ตรงกับทางร้านไหมอ่ะ นี่นะครับ ก็หน้าตาทางร้านก็รูปโปรไฟล์เดียวกันกับ Facebook เขาเลยนะครับ นี่ อ่ะ ก็โอนไปแล้ว เก้าสิบแปด บาทครับ อ่ะ ชื่อในเกมเราก็บอกเขาไปด้วยนะครับ ชื่อในเกม เผื่อลูกค้าเขาซ้อนซ้อนกัน อ่ะ โอเค อย่างนี้ครับ เดี๋ยวเข้า V ไปครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ให้ดูเพชรกันก่อนเนาะว่าเพชรในตัวเราตอนนี้มีเท่าไหร่นะครับ เผื่อทางร้านเขาเติมเร็วอีกนะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เม็ดนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟไปเซิร์ฟวีของเขากันนะครับผม วิธีย้ายก็ง่ายๆนะครับสำหรับบนคอมนะ โอเค แต่ถ้าบนมือถือเนี่ยก็ add เพื่อนเขาไปนะครับ ก็กดลิงก์นะครับ นี่ลิงก์นี้ กดไปปุ๊บ อ่ะ มันก็จะเด้งหน้านะครับ นี่ แล้วมันก็จะขึ้นให้เรากดเปิด Roblox เข้าไปนะครับ อ่ะ แค่นี้ครับ เดี๋ยวมันก็จะเด้งไปนั่นเองเนาะ โอเค อ่ะ โอเคมาแล้วนี่เรียบร้อยโอเค แล้วเมื่อกี้เรามี สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เม็ดเนาะโอเค เดี๋ยวมาดูครับว่าเราจะได้เพชรหรือยัง โอ้เห็นไหมมีลูกค้าเยอะด้วยแฮะ น่าจะมีลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูเพชรเราก่อนอ่ะอ้าวเก้าสิบสี่แล้วไม่ใช่หกสิบสี่โอเค หนึ่ง สองพันหก สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เม็ดนะครับ โอเคเรามารอดูเราจะได้เพชรกันไหม โอเคโอเคต้องได้อยู่แล้วล่ะเออเพราะเติมมาแล้วสองสามรอบแล้วร้านนี้ <laughs> สปอนเซอร์เรามาแบบสองสามรอบแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวรอเพชรเขาเติมให้นะครับ ดึบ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  หมุนรอหมุนรอ <laughs> น่าจะลูกค้าสองคนอ่ะโอเคเราก็ได้รับเพชรแล้วนะครับแปดร้อยยี่สิบห้าเจมนะโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อย่ามาลืมอุดหนุนนะร้าน Sleep Shop นะครับเรท แปดจุดห้า เลยนะครับเยอะมากๆเลยนะก็ลองคุยกับทางร้านดีๆหน่อยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับบายจ้า